ภาพเชื้อโรคที่คุณเห็นอยู่ในขณะนี้อาศัยอยู่ในช่องปากและแปรงสีฟันของคุณ ซึ่งปกติคุณจะไม่สามารถเห็นพวกมันได้ชัดเท่านี้ เพราะมันมีขนาดเล็กมากเทียบเท่ากับฝุ่นละอองในอากาศ และร้ายไปกว่านั้นเชื้อโรคเหล่านี้อาจฆ่าชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราแปรงฟันเนี่ยนะครับแปรงสีฟันก็จะชื้นใช่ไหมครับแล้วก็ในช่องปากของเราปกติก็จะมีเชื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราหรือว่าเชื้อทางด้านไวรัสต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราแปรงฟันเนี่ยโอกาสที่เชื้อต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในแปรงสีฟันเนี่ยก็จะสูงมากนะครับ
เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ เราจะนำแปรงสีฟันที่เพิ่งผ่านการใช้งานของทีมงานคนหนึ่ง ไปให้ทางกองทันตสาธารณสุข ตรวจหาเชื้อโรค เพราะเรายังไม่ปักใจเชื่อนักว่า แปรงสีฟันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันจะมีเชื้อโรคอันตรายซุกซ่อนอยู่ ทั้งที่เราก็ทำความสะอาดหลังใช้งานทุกครั้ง